เรียนคะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจิรดานะคะ จะพานักเรียนมาเรียนรู้กับสระแอกันนะคะ สระแอ สระแอนะลูกนะ ลักษณะของสระแอจะเป็นคล้ายเลข6 2ตัว เลข6ฮินดูอาราบิก2ตัวนะคะ อยู่ติดกันนะคะ มาดูความหมายของสระแอ สระแอเป็นสระเสียงยาวนะลูกนะ สระแอเป็นสระเสียงยาวนะคะ สระแอเขียนไว้หน้าพยัญชนะไทยนะคะ เราจะเอาสระแอเนี่ยเขียนไว้หน้าพยัญชนะไทย เช่นอแอแอเนี่ยเนาะ ทีนี้วันนี้นะคะนักเรียนจะต้องเอาหนังสือแบบฝึกอ่านสระพื้นฐานนะคะ หนังสือแบบฝึกอ่านสระพื้นฐานแล้วให้นักเรียนเปิดไปที่แบบฝึกอ่านที่5ให้นักเรียนเปิดไปที่แบบฝึกอ่านที่5จะเป็นคำสระแอ วันนี้เราจะลองออกเสียงสระแอช่วยกันนะลูกนะ เราจะลองออกเสียงสระแอไปพร้อมกันนะคะ ทีนี้เราจะไปดูพร้อมๆกันนะลูกเนาะ มาดูคำที่1เนาะคำที่1พยัญชนะตัวกอไก่เนี่ยตัวกอ ผสมกับสระแอ เอาออกเสียงกอครึ่งสระแอครึ่งทีนี้เราจะลองมาผสมนะคะผสมคำกันแจกลูกผสมคำกันนะคะ เป็นออกเสียงพร้อมกันนะ กอแอ แก กอ แอ แก ทันไหมคะ อีกรอบนะคะ กอ แอ แก เห็นไหมคะ เวลาเราเขียนพยัญชนะจะอยู่ด้านหลังสระแอจะอยู่ด้านหน้า สังเกตดูเครื่องหมายลบตรงนี้ไหมลูก เห็นไหมคะ เครื่องหมายลบอยู่ตรงไหน พยัญชนะเนี่ยนะ พยัญชนะจะวิ่งมาแทนที่เครื่องหมายลบนะคะ กอ แอ แก นะคะ ต่อไป จอ แอ แจ ออกเสียงจอนะลูกนะ จอ แอ แจ ต่อไปนะคะ ทันไหมลูก บอ แอ แบ ออกเสียงตัวบอนะคะ บอ แอ แบ แบมือใช่ไหมลูก ต่อมา ขอ แอ แข ขอ แอ แข ขอแอแขเนาะ ต่อมาค่ะ สอ แอ แส สอ แอ แส ต่อมาค่ะลูก หอ แอ แห หอ แอ แห หอ แอ แห นะคะ ต่อมา คอควาย ออกเสียงคอ คอ แอ แค คอ แอ แค ออกเสียงแคนะคะ ทันไหมลูก ทันไหมคะ ต่อมาค่ะ พอ แอ แพ พอ แอ แพ ลอ แอ แล ลอ แอ แล ทีนี้นะคะ ให้หนูนะลองฝึกออกเสียงนะ ออกเสียงตั้งแต่คำที่หนึ่งคำว่าแก แจ แบ แข แส แห แค แพ แล สุดท้ายก็แบมือ ให้หนูลองฝึกออกเสียงนะลูก เอาเสียงพยัญชนะต้นมาครึ่งเสียง เสียงสระมาครึ่งเสียง เอามาฝึกผสมกันให้ได้เป็นคำหนึ่งคำนะคะ ลองฝึกดูนะลูกนะ สำหรับคลิปนี้คุณครูจิรดาก็ขออธิบายเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ